กลับเข้าสู่ Hot News นะครับเรายังคงติดตามปัญหาที่เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วงโดยเฉพาะการป้องกันการลักลอบล่าเสือโคร่งในเขตพื้นที่อุทยานทั้งแม่วงและคลองลานนะครับที่กำแพงเพชรซึ่งถือเป็นพื้นที่สำคัญที่พบประชากรเสือโคร่งในลำดับต้นๆของประเทศไทย ทำให้ที่ผ่านมาหน่วยงานเอกชนด้านการอนุรักษ์สัตว์ร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดทำโครงการ ฝึกทักษะให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเช่นการดำรงชีพรูปแบบการลาดตระเวนหรือการใช้อาวุธเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันรักษาพื้นที่ป่ารวมไปถึงป้องกันการลักลอบล่าสัตว์ในพื้นที่ด้วย ติดตามกับคุณสายชนวัชนุชาครับ
พร้อมกับบิด ในลักษณะนี้นะ
การฝึกวิธีการป้องกันของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติแม่วงและอุทยานแห่งชาติคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเป็นส่วนหนึ่งในโครงการส่งเสริมประสิทธิภาพและเทคนิคการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่นำเจ้าหน้าที่จากทั้งสองอุทยานรวมกว่า 30 คนเข้าร่วมอบรมทั้งหลักสูตรการลาดตระเวนเชิงคุณภาพการตรวจค้นจับกุมหรือการใช้อาวุธอย่างถูกต้องเพื่อให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ผู้จัดการโครงการฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งในอุทยานแห่งชาติแม่วงและอุทยานแห่งชาติคลองลานของ WWF ประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานที่ร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติจัดโครงการฝึกอบรมครั้งนี้ซึ่งถือเป็นครั้งที่ 4 แล้วได้ยอมรับว่าการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม่เพียงแต่ช่วยให้การปกป้องผืนป่าทำได้มากขึ้นแต่ยังส่งผลถึงการช่วยป้องกันการลักลอบล่าสัตว์โดยเฉพาะเสือโคร่งซึ่งพบว่าปัจจุบันผืนป่าแม่วงและป่าคลองลานเป็นจุดที่พบเสือโคร่งได้มากที่สุด
เจ้าหน้าที่ก็มีความมั่นใจในการปฏิบัติงานมากขึ้น รู้จักนำเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นการใช้ GPS ในการลาดตระเวน หรือแม้แต่การอ่านแผนที่ รวมไปถึงการ ประยุกต์เอาข้อมูลที่เขาเก็บจากภาคสนามเนี่ยค่ะสามารถเอากลับมารายงานให้กับผู้บังคับบัญชาเพื่อที่จะวางแผนให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ
การเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่เคยผ่านการอบรมเปิดเผยว่าการใช้เทคนิคการลาดตระเวนเชิงคุณภาพทำให้รูปแบบการทำงานของพวกเขาเปลี่ยนไปและทำได้ง่ายขึ้นเช่นการสำรวจพื้นที่ใหม่ที่ยังไม่เคยเข้าถึงเพราะมีอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาช่วย หรือการใช้ระบบสัญญาณ GPS ระบุตำแหน่งสิ่งที่พบในการลาดตระเวนแต่ละครั้งก็ทำให้มีข้อมูลของพื้นที่ละเอียดยิ่งขึ้น
อย่างบางพื้นที่เราไม่เคยเข้าไปเลยนี่ก็ เราสามารถเข้าไปได้ครับเพราะว่าเราไม่ต้องว่าไปกลัว ในแผนที่ในพื้นที่นั้นว่ากลัวว่าจะหลงมั่งอะไรมั่งนะครับ
คนที่ถือ GPS เนี่ยเป็นคนกรอกข้อมูลครับจะมี Data Form แบบฟอร์มให้ครับ ครับว่า วันนี้วันที่เท่านี้ลงไปปุ๊บ เราไปเจอรอยอะไร ก็มันจะมีติ๊กติ๊กติ๊กไว้ครับ
การ การฝึกเข้าตรวจค้นผู้ต้องสงสัยและการใช้อาวุธก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาฝึกให้กับเจ้าหน้าที่โดยใช้หลักสูตรของตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงที่อาจเกิดกับเจ้าหน้าที่หากเกิดการปะทะในการลาดตระเวนแต่ละครั้ง
ปัจจุบันนี้ ภัยคุกคามที่เข้ามาในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะ ฝ่ายผู้เข้ามาหาผลประโยชน์ในพื้นที่นี่มีการเตรียมการแล้วก็มีกำลังคนแล้วก็มีในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมครับฝ่ายเจ้าหน้าที่จะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ เป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะในเรื่องการลาดตระเวนซึ่งมีความเสี่ยงสูง
การฝึกอบรมให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในอุทยานแห่งชาติแม่วงรวมถึงอุทยานแห่งชาติคลองลานที่เห็นอยู่นี้นะครับไม่เพียงแต่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะป้องกันการลักลอบล่าเสือโคร่งในพื้นที่เท่านั้นแต่การฝึกที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้และนำไปพัฒนาเพื่อใช้ในภารกิจต่างๆเช่นการลาดตระเวนในพื้นที่รวมถึงการเข้าจับผู้บุกรุกเข้าไปหาของป่าและล่าสัตว์ในพื้นที่ด้วย การลาดตระเวนเชิงคุณภาพเป็นรูปแบบที่กรมอุทยานแห่งชาตินำมาพัฒนาเพื่อใช้ในการเก็บข้อมูลที่พบในพื้นที่แต่ละครั้งเช่นการบุกรุกตัดไม้การลักลอบล่าสัตว์หรือร่องรอยของสัตว์ชนิดต่างๆที่พบแต่ละจุดโดยข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำมาบันทึกเข้าโปรแกรมและเก็บเป็นฐานข้อมูลเพื่อการตรวจสอบย้อนหลังหรือใช้วางแผนในการลาดตระเวนครั้งต่อๆไป ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มีทั้งรายละเอียดเช่นผู้กระทำผิดหรือหลักฐานที่ยึดได้ในแต่ละครั้งด้วย
เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่จะทำการบันทึกค่าพิกัดมานะครับเวลาเจอเหตุการณ์ ในกรณีของเจอร่องรอยสัตว์ป่าเจอภัยคุกคามต่างๆที่มีการบันทึกข้อมูลมานะครับแล้วก็เมื่อนำเข้าโปรแกรมเนี่ยมันก็จะโชว์บนแผนที่ได้เลยว่าจุดไหนที่เป็นจุดที่พบเจอนะครับ
โครงการสร้างเสริมประสบการณ์และเทคนิคการลาดตระเวนถือเป็นโครงการนำร่องที่ WWF ประเทศไทยร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาตินำมาพัฒนาใช้ในพื้นที่ป่าแม่วงและป่าคลองลานเพื่อมุ่งหวังให้เป็นส่วนสำคัญในการอนุรักษ์เสือโคร่งและในอนาคตโครงการนี้อาจถูกนำไปใช้ฝึกอบรมกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อื่นๆเพื่อให้การทำงานของเจ้าหน้าที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นกฤษยูโซถ่ายภาพสายชนวัชนุชา รายงาน
ปัจจุบันประชากรเสือโคร่งทั่วโลกเหลือไม่ถึง 3,200 ตัวและไม่เกิน 300 ตัวเท่านั้นเองนะครับที่สามารถตามรอยได้ในป่าของประเทศไทยในจำนวนนี้น้อยกว่า 10 ตัวมีถิ่นอาศัยอยู่ที่พื้นที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับ ขณะที่ภาพถ่ายเสือโคร่งจากกล้องถ่ายภาพแบบอัตโนมัติ 75 จุดในอุทยานแห่งชาติแม่วงก็สามารถจำแนกเสือโคร่งได้แบบนี้นะครับก็คือถ่ายได้ 75 จุด อุทยานแห่งชาติแม่วงนั้นจำแนกเสือโคร่งเป็นเสือโคร่งเพศผู้ได้ 6 ตัว เพศเมีย 3 ตัวนะครับเสือโคร่งไม่ทราบเพศ 3 ตัว และมีลูกเสือโคร่งอายุน้อยกว่า 3 เดือน 2 ตัวครับ และในส่วนของการสร้างเขื่อนแม่วงนะครับวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้สำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เตรียมนำโครงการเขื่อนแม่วงของกรมชลประทานเข้าพิจารณาในคณะกรรมการโครงการ ทีมข่าวของเราจะติดตามเรื่องนี้มาเสนอเป็นระยะระยะนะครับ วันนี้หมดเวลา Hot News นะครับท่านสามารถแจ้งเบาะแสเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆได้ที่โทรศัพท์ 065 596 0965 นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ